สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้หรือไม่กับผม นายพงศ์พิพัฒน์พิมพ์วัน นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้างครับ ใครๆก็อยากมีสุขภาพที่แข็งแรง แต่การออกกำลังกายจะให้ได้สุขภาพที่ดีนั้น ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยดังนี้ ปัจจัยที่ 1 คือ รู้จักประมาณตนในการประมาณตนในการออกกำลังกายแต่พอควรนั้น จะช่วยให้ร่างกายของเราเผาผลาญอาหารและพลังงานส่วนเกินได้ดียิ่งขึ้น เรามีข้อสังเกตคือ ถ้าออกกำลังกายเหนื่อยแล้ว แต่ฝืนต่อด้วยความหนักเบาที่เท่าเดิม โดยไม่เหนื่อยเพิ่มขึ้น และพักไม่เกิน 10 นาที ก็รู้สึกหายเหนื่อย แสดงว่าร่างกายทนได้ ตรงกันข้ามคือ ถ้าออกกำลังกายจนเหนื่อย ทนไม่ไหว หรือพักแล้วยังไม่หายเหนื่อย ผมแนะนำให้เราหยุด เพราะขืนเล่นต่อไปอาจเกิดโรคหัวใจวายเฉียบพลันได้ครับ ปัจจัยที่ 2 คือ มีโรคประจำตัวหรือไม่ ถ้าหากเรามี เราควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเลือกวิธีการออกกำลังกายเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยครับ ปัจจัยที่ 3 นะครับ คือการแต่งกายเหมาะสม เราควรใช้ผ้าฝ้ายเพื่อระบายความร้อนสะสมที่เกิดขึ้นในขณะที่กำลังออกกำลังกาย เพราะความร้อนจะเป็นตัวจำกัดการออกกำลังกายของเรา แล้วยังทำอันตรายต่อระบบต่างๆ ในร่างกายของเราอีกด้วย ส่วนการเลือกใช้รองเท้าที่ไม่เหมาะสมกับสภาพสนาม อาจส่งผลเสียต่อการเคลื่อนไหว และการเกิดการบาดเจ็บได้ครับ ปัจจัยที่ 4 คือ เลือกเวลาออกกำลังกาย เราควรเลือกเวลาออกกำลังกายตอนเช้า และตอนเย็นเหมาะที่สุดในการออกกำลังกายมากกว่าตอนกลางวัน ซึ่งตอนกลางวันนั้นจะทำให้เราเหนื่อยเร็ว และได้ปริมาณน้อย บางราย อาจหน้ามืดเป็นลมก็มี ทั้งนี้ควรเป็นเวลาเดียวกันทุกวัน เพราะจะส่งผลดีต่อการปรับตัวของร่างกายเราด้วยครับ ปัจจัยที่ 5 คือ สภาพกระเพาะอาหาร เราควรงดอาหารหนักเพื่อป้องกันการจุกเสียดก่อนออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาอย่างน้อย 3 ชั่วโมง โดยเฉพาะกีฬาที่มีการกระทบกระแทกเช่น บาสเกตบอล ฟุตบอล เป็นต้น รวมถึงกีฬาที่ต้องเล่นเป็นเวลานานๆ เช่น วิ่งมาราธอน จักรยานทางไกล ซึ่งควรรับประทานอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่ายในปริมาณไม่ถึงอิ่มเป็นระยะระยะจะดีกว่าครับผม ข้อ 6 คือ ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลังจากการออกกำลังกาย ร่างกายของคนเรานั้นจะสูญเสียน้ำไปถึง 2 ลิตร หรือมากกว่านั้น ดังนั้น เราควรดื่มน้ำให้ชดเชยในปริมาณเท่ากับที่สูญเสียไป โดยดื่มทีละนิดทีละนิดเป็นระยะครับผม ข้อที่ 7 คือ บาดเจ็บกลางคัน ขณะออกกำลังกายให้หยุดพักจะดีที่สุด แต่หากบาดเจ็บเล็กน้อย อาจออกกำลังกายต่อได้ แต่ถ้ารู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น ก็ต้องหยุดเพราะการฝืนต่อไปอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตและร่างกายของเราด้วยครับ ปัจจัยที่ 8 คือ จิตใจต้องพร้อม ควรทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง หากมีเรื่องไม่สบายใจ เราก็ควรไม่ออกกำลังกาย เพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นครับ ปัจจัยที่ 9 คือ ความสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรง หรือลดน้ำหนัก แต่จะได้ผลแค่ไหนขึ้นอยู่กับปริมาณ และความหนักเบาของการออกกำลังกายด้วยครับผม ส่วนปัจจัยที่ 10 คือ พักผ่อนให้เพียงพอ หลังการออกกำลังกายจำเป็นต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูสภาพของตนเอง และพร้อมรับการออกกำลังกายครั้งใหม่อย่างมีพลังต่อไปครับผม และเพื่อนๆล่ะครับ อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงกันหรือเปล่า พบกับช่วงรู้หรือไม่ทุกวันจันทร์เวลา 18:30 น.สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ